เลือกตั้งไว้เลือกตั้งพฤษภาแล้วมั้งใช่ไหม รักษาการกว่าจะได้รัฐบาลอีกเท่าไหร่ ก็ไม่ต้องทำเลยนั่งเฉยๆ เนาะ เอาไหมล่ะ
ที่จริงไม่มีอะไรใหม่นะครับเพราะว่าถ้าสภาอยู่ครบเทอมก็ต้องเลือกตั้งเดือนพฤษภาโดยประมาณอยู่แล้วถึงขั้นที่กกต.ได้ประกาศไปล่วงหน้าคร่าวๆแล้วว่าถ้าครบเทอมก็จะเลือกตั้งประมาณ7พฤษภา นะครับแต่ว่ามันก็คลาดเคลื่อนได้หมดนะครับ ถ้ามีการยุบสภาการเลือกตั้งก็อาจจะไม่เป็นไปตามนั้นอาจจะมีบวกลบ ว่าจะยุบสภาก่อนหมดวาระ มากน้อยแค่ไหนมันก็จะบวกไปลบไป มันก็จะลบไปไม่ใช่บวกไปโดยประมาณหรือบวกไปก็สุดแล้วแต่ตามเงื่อนไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าถ้าสภาอยู่ครบเทอมก็จะต้องเลือกตั้งภายใน 45 วันนะครับแต่ว่าถ้าสภา ถูกยุบก็จะต้องเลือกตั้งภายใน 45-60 วันมันก็บวกลบอยู่ประมาณนั้นนะครับถ้าหากว่าอาจจะไปยุบสภาใกล้ๆที่จะหมด อายุสภา นะครับ
ค่ะและในส่วนความพร้อมของพรรคประชา
ก็พร้อมครับ ผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองก็ทราบสัญญาณอยู่แล้วว่าถ้าครบเทอม จะต้องประมาณไหนถ้ายุบสภาจะยุบประมาณไหนนะครับซึ่งทุกพรรคก็คงเตรียมแต่ว่าพร้อมไม่พร้อมก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพรรคการเมือง ประชาธิปัตย์ก็พร้อมครับผมยืนยันพร้อมทั้งตัวบุคคลทั้งนโยบายแล้วก็ระบบบริหารจัดการภายในที่มีการเตรียมการมาล่วงหน้าแล้วเพราะว่าจะเห็นว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคแรกๆที่มีการจัดตั้งผู้อำนวยการเตรียมการเลือกตั้ง ขึ้นมาก่อนหน้านี้หลายเดือนแล้วนั่นแสดงให้เห็นว่าเราก็พร้อมที่จะเข้าสู่สนามการเลือกตั้งนะครับ
ขออนุญาตถามความเห็น
ผมไม่ไปมีความเห็น ทั้งหมดเพราะว่ายังไม่ทราบรายละเอียดเป็นอย่างไรแต่ว่า คงไม่มีใครไป คัดค้านนะครับ เพียงแต่ว่าอย่าให้กลายเป็นเรื่องของ การเมืองอย่าให้เป็นเรื่องของการเอื้อประโยชน์ต่อการเลือกตั้งซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นผมคิดว่ามัน ก็จะ ไม่สวยงาม สำหรับการหาเสียงแบบนาทีสุดท้ายด้วยวิธีการใช้อำนาจทางการเมืองในรูปแบบแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นการขึ้นเพื่อ ความเหมาะสมแล้วเห็นสมควรอย่างนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ไม่ขัดข้องนะครับ ในรูปแบบอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ต้องไปดูว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไรด้วย
ขอบ